สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบวาล์วยันนะครับผมกับวาล์วห่าง ลักษณะอาการเป็นยังไงนะครับผม สำหรับวาล์วโขกนะครับผม เป็นวาล์วที่ไม่โดนตั้งนะครับผมแบบว่าเราใช้งานมานานนะครับผม เวลาขี่ไปนะครับผมไอ้เจ้าตัวนี้มันก็จะกระแทกนะครับผม มีเสียงดังปัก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 นะครับทำให้ไอ้เจ้า ตัวไอ้ ปลายวาล์วมันบานนะครับผม ถ้าใช้ไปนานๆก็มีสิทธิ์ไอ้ปลายวาล์วนะครับผมตัวคลิปล็อกขาวาล์วมันขาดได้นะครับ แล้วก็รถวิ่งไม่ออกนะครับผมถ้าวาล์วโขกวาล์วห่างมากนะครับผม อาการของเขาก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าวาล์วยันนะครับผม วาล์วยันตัวนี้ก็จะดิ้นไม่ได้นะครับผม ทำให้กำลังอัดรถไม่มีนะครับผม คล้ายๆกับเครื่องหลวมนะครับผมเวลาเราใช้รถไปนานๆ อ่าถ้ามีฝุ่นมีดินอะไรนะครับเข้าทาง ท่อไอดีนะครับผม ทำให้หน้าวาล์วทรุดตัวนะครับผม อ่าแล้ว มายันกับไอ้เจ้าตัวกระเดื่องวาล์วนะครับผม ทำให้มันดิ้นไม่ได้นะครับผม อาการของมันก็คือสตาร์ทยากนะครับผม เบาแล้วดับนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับวาล์วยันกับวาล์วโขกนะครับผม ลักษณะอาการก็ แตกต่างกันนะครับผม ก็ ถ้าเราใช้งานของรถ เรานะครับผมรอบตั้งวาล์วก็ถึงเวลาไปเช็คก็ไป ปรับตั้งวาล์วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตาม รับชมกันครับ